สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับพิมพ์และวิดีโอป้าพาทัวร์นะคะโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูห้องพักของโรงแรม The Shilla Jeju นะคะโดยที่เกาะเจจูเนี่ยอยู่ที่ตอนใต้นะคะของประเทศเกาหลีนะคะนี่จะเป็นประตูทางเข้านะคะโดยที่ตึกที่พิมพ์อยู่เนี่ยจะเป็นเวลาจากทางเข้าตรงล็อบบี้เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะคะ wing ซ้ายอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตรงช่วงตึกเดิมของเขานะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วง wing ใหม่ที่สร้างขึ้นมานะคะเพราะนั้นเนี่ยพิมพ์อยู่ตรงห้องที่เป็นห้องค่อนข้างใหม่แล้วก็อยู่ห้องนี้ค่ะ688นะคะเป็นห้องที่แบบอยู่เกือบจะปลายสุดเรียกว่าล็อบบี้อยู่ตรงนี้เนี่ยคุณเดินลากกระเป๋าไปค่ะลาก มาไกลทีเดียวนะคะแต่จะค่อนข้างเงียบสงบนิดนึงนะคะแล้วก็ของที่โรงแรมนี้จะเหมือนกันกับโรงแรมก่อนที่ไปนะคะของเกาหลีนี่เข้าใจว่าเขาใช้ลักษณะ motion sensor นะคะคือจะมี detect ตรงนี้ว่ามีคนมาเดินเดินยืนยืนอย่างเงี้ยพิมพ์ขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยไฟก็จะติดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเดินห่างไปปุ๊บแบบเดียวไฟมันก็จะดับละนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแนว triple lock นะคะคือล็อกนี้ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้นะคะ3จุดเลยแล้วก็ใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ในห้องนะคะเมื่อเดินเข้าห้องมาอย่างนี้นะคะก็จะด้านขวาเป็นห้องน้ำก่อนเลยนะคะโดยที่ประตูเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะประตูบานใหญ่เปิดได้ข้างเดียวนะคะข้างนี้จะเป็นบาน fix นะคะบาน fix นี่ก็จะเป็นสวิตช์ไฟของห้องน้ำพอเข้ามาปุ๊บห้องน้ำใหญ่ทีเดียวนะคะใหญ่มากแล้วก็หันมาฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นส่วนของอ่างอาบน้ำก่อนเลยโดยที่ชอบมากเพราะว่าเป็นโรงแรมที่ไม่ได้ใหม่มากค่ะเป็นโรงแรมที่แบบว่าการตกแต่งอะไรเงี้ยยังค่อนข้างจะเหมือนกับโรงแรมแบบ10 กว่าปีที่แล้วอะไรแบบนี้เนี่ยนะอ่างเเนี่ยจะเป็นแนวเดิมๆเก่าๆนะคะสมัยนี้จะไม่ค่อยเห็นอ่างแบบนี้ละแต่ว่ามันดีตรงที่เขามีเจ้าตัวแมทเนี่ยนะคะให้ด้วยทำให้เวลาที่เรานอนแช่ไปเนี่ยเราไม่ลื่นไปลื่นมานะคะแล้วก็ที่สำคัญมีเจ้านี่ด้วยเป็นแบบที่รองศีรษะนะคะแล้วก็ติดแบบนี้ได้เลยคือพิมคิดว่าทุกโรงแรมที่มีอ่างอาบน้ำแล้วยังไม่มีเจ้านี่นะคะควรจะต้องมีเป็นอย่างยิ่งเพราะมันทำให้การนอนแช่ตัวในอ่างเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะแล้วคุณอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วมันมีรีโมททีวีอะไรตรงนี้ทำไมนะคะเพราะว่าเขามีทีวีตรงนี้ค่ะสามารถที่จะแบบนอนดูทีวีไปด้วยนะคะแล้วก็แช่ตัวไปด้วยนะคะทำให้เราแช่ได้นานมากยิ่งขึ้นคือแบบสุดยอดมากเลยแต่ว่าหลังจากที่พิมนอนแช่มา2 คืนเนี่ยนะคะพิมก็เห็นแล้วว่า คือรายการทีวีที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมีน้อยมากเลยนะคะคือจะมีอยู่สักแบบ 4-5 ช่อง ซึ่งเป็นช่องข่าวช่องกีฬาช่องอะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะไม่สนใจมากอย่างวันนี้พิมก็ดูโดเรมอนนะคะเป็นเช้าวันที่2นะคะคิดว่าคงจะมีทุกวันอะไรเงี้ยเพราะเป็นช่องการ์ตูนนะสำหรับกระจกเนี่ยคือดีมากเป็นกระจกบานใหญ่นะคะแบบว่าไม่มีอะไรปิดกั้นสายตาระหว่างอาบน้ำสามารถเช็คสภาพร่างกายคุณได้เต็มที่เลยนะคะก็จะดูเลยอะตรงไหนมันเริ่มปูด กินเยอะไปหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับตรงส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นก๊อกน้ำแบบ2หัวนะคะคือน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะพิมไม่ค่อยชอบก๊อกลักษณะแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องมาผสมเองทุกครั้งอะไรเงี้ยแทนที่ถ้าเป็นก๊อกตัวเดียวถูกไหมแล้วก็บิดเอาไว้เลยรู้ว่าตรงไหนที่แบบเป็นช่วงอุณหภูมิที่เราต้องการเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดได้แต่นี้คือต้องมาบิดทุกครั้งนะคะแต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย นอกเหนือจากพื้นที่เคาน์เตอร์ที่เยอะมากแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามากัน2คนกับคุณแฟนหรือคุณเพื่อนอะไรเงี้ยสามารถจะแบ่งพื้นที่กันได้สบายๆนอกเหนือจากนั้นยังมีเพิ่มเติมพื้นที่ตรงนี้ให้อีกนะคะเรียกว่า skin care makeup อะไรตรงนี้อะไรสามารถวางได้เต็มที่นะคะมีแก้ว2ใบนะคะที่เป็นแก้วธรรมดาแล้วก็เป็นลักษณะแบบของคุณหนูนะคะห้องที่นี่เนี่ยคือค่อนข้างจะสะดวกต่อการที่เอาเด็กอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะก็สำหรับเหมาะสำหรับครอบครัวสำหรับ amenities นะคะที่นี่เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Molton Brown นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศอังกฤษนะคะก็ให้มาครบเลยนะคะทั้งตัว body wash นะคะ body lotion แชมพูครีมนวดผมนะคะแล้วก็มีสบู่2ก้อนนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยอุตส่าห์ระบุไว้ด้วยนะว่ามีบริการนวดด้วยนะเข้าใจว่าน่าจะมานวดให้ถึงที่ห้องนะคะ40 นาทีอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนอกเหนือจาก amenity ตรงนี้นะคะก็จะมีเจ้าตะกร้านี้ค่ะซึ่งพิมเปิดใช้บ้างแล้วนะคะอย่างนี้เนี่ยพิมแกะออกมาให้ดูเลยนะคะคือเขาจะมี แปรงนะคะหวีแปรงสำหรับหวีผมนะคะมีชุด cotton kit ก็คือจะมีเป็นสำลีนะคะแล้วก็ cotton bud ซึ่งใช้หมดไปแล้วนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะที่เป็นหนังกระติกรัดผมทั้งหลายนะคะเป็นแบบเนี้ยมีทั้งแบบที่เป็นสีสียางวงแล้วก็แบบเป็นแบบที่เป็นเหมือนกับหนังกระติกธรรมดาที่ผมนะคะมี shower cap แล้วก็มีเจ้าตัวผ้าเนี่ยนะคะตอนแรกเนี่ยเขาจะใส่มาในกล่องที่เป็นเซตเดียวกันเนี่ยนะคะอันนี้จะเป็นผ้าอาบน้ำนะคะจะเป็นเนื้อหยาบๆนิดนึงเวลาที่คุณมาแบบนี้บางทีอยากจะขัดหลังใช่ไหมขัดหลังที่แบบใช้มือสองข้างนะคะดึงแล้วขัดหลังอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะมีกระจกแต่งหน้านะคะสามารถที่จะด้านธรรมดาหรือจะเป็นด้านที่แบบว่าซูมเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพิมชอบที่เขามีราวสำหรับผ้าขนหนูตรงนี้ด้วยนะคะเวลาที่เขาเซ็ตผ้าขนหนูเนี่ยเขาจะเซ็ตผืนเล็กแบบนี้นะคะไว้ข้างบนตรงนี้2ผืนเป็นไซส์แบบเช็ดมือนะคะเช็ดมือเช็ดหน้าแล้วก็จะมีที่เป็นไซส์เช็ดผมนะคะตรงนี้อีก2ผืนเช็ดมือ2ผืนนะคะแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตัวอาบน้ำอีก2ผืนที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะผ้าเช็ดตัวหนานุ่มดีนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะจะมีทิชชู่นะคะเป็น spare ไว้ให้แล้วก็มีทิชชู่แบบ special แบบใช้เช็ดหน้านะคะแล้วก็มีไดร์เป่าผมสำหรับที่นี่เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ในห้องน้ำเนี่ยนะคะมีเจ้าตัวเก้าอี้นี่ด้วยค่ะ เก้าอี้ แล้วก็นุ่มสบายนะเพราะเขาห่อไอ้เจ้าตัวบุไอ้เจ้าตัวผ้าขนหนูไว้ให้อย่างนี้นะคะทำให้คุณสามารถนั่งตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่ค่ะนั่งแต่งหน้าได้อะ เนี่ยนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะยืนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ถือว่าสะดวกดีนะคะแล้วก็มาถึงตรงส่วนนี้บ้างนะคะปิดประตูนิดนึง ด้านหลังประตูเนี่ยจะมีตะขอให้แขวนซึ่งมีอันเดียวนะทั้งห้องเนี่ยคือมีตะขออันเดียวนะคะคือสำหรับพิมมองว่ามันน้อยไปหน่อยถ้าเกิดว่าคุณมากัน2คนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องการที่จะแขวนนั่นแขวนนี่อะไรเงี้ยอันนี้คือรู้สึกว่าน่าจะเพิ่มมาเพิ่มไว้ตรงนี้ก็ได้ <laughs> ก็ยังดีนะคะสำหรับตรงนี้จะเป็นส่วนของ shower นะคะสังเกตชัดเจนที่จะเป็นโรงแรมดีไซน์เก่าจริงๆเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโรงแรมดีไซน์ใหม่เนี่ยนะคะจะมี rain shower ด้วยเสมออันนี้เนี่ยคือจะเป็น shower เฉยๆนะคะเป็น shower เฉยๆแล้วก็แต่หัวตรงนี้ดีค่ะไม่ต้องมาผสมเองนะคะอย่างเงี้ยคือหัวก๊อกที่ work สุดๆแล้วก็มีที่วางแชมพูอะไรให้ซึ่งค่อนข้างเล็ก <laughs> ค่อนข้างเล็กถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วของคุณเยอะเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม่ค่อยพอแต่ที่ดีมากอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตู้อาบน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะประตูปิดสนิทมากดูนะ นี่ ซีลเลยนะคะคือเรียกว่าระหว่างคุณอาบน้ำสะบัดเต็มที่ไม่มีซึมออกมาแม้แต่หยดเดียวนะคะคือแบบพิสูจน์แล้วนะแล้วก็โถส้วมของเขาที่นี่จะเป็นโถส้วมแบบที่มีฝาชักโครกที่เป็น automatic ทั้งหลายนะคะก็สะดวกดีค่ะแล้วก็ตัวโถเนี่ยไม่ใช่โถแบบชักโครกลงไปนะคะจะเป็นลักษณะโถจูบิลี่คือแบบค่อยๆหมุนฟืบแล้วก็ปุ๊บลงไปเลยก็คือจะไม่มีเสียงดังเท่าไหร่นักนะคะเอาไปดูข้างนอกกันนะ ปึ๊บก็ออกมาจากห้องน้ำนะคะก็จะมาตรงโซนเมื่อกี้ที่เราเปิดวิดีโอกันมานะคะก็คือจะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะนี่คุณก็จะดึง ถ้าเกิดว่าปิดตู้สนิทเนี่ยนะคะไฟจะไม่ติดนะคะไฟในตู้จะไม่ติด จะเป็นบานใหญ่บานเดียวเลยนะคะเลื่อนทีเดียว แบบนี้อ่ะมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างแน่นอนมีกล่อง emergency นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าหนึ่งที่มี ไม้แขวนเสื้อให้เยอะมากนะคะแล้วก็สำหรับ bathrobe เนี่ยเซตไว้ให้2ตัวนะคะคือตัวนี้ที่อยู่ในนี้ยังไม่ได้ใช้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วแล้วอยู่ในห้องน้ำนะคะสำหรับที่นี่อย่างที่บอกแหละเขาเซตไว้สำหรับผู้ใหญ่และเด็กนะคะเพราะนั้นรองเท้าเนี่ยนะคะจะเป็นรองเท้าแบบหนานุ่มนะคะของผู้ใหญ่2คู่แล้วก็จะมีของเด็กให้ด้วยคู่หนึ่งนะคะมีที่ดับเพลิงนะคะส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นตู้เซฟนะคะ แล้วก็จะมีที่ขัดรองเท้านะคะที่ใส่รองเท้าแล้วก็มีชูมิดให้ด้วยนะคะชูมิด สำหรับฝั่งตรงกันข้ามกันกับตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะคะก็จะเป็นโซนของมินิบาร์นะคะมินิบาร์เรามาลองเปิดดูซิว่ามีอะไรบ้างข้างบนนี้เป็นด้านหลังของทีวีที่อยู่ในห้องน้ำนี่เองนะคะก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะแปลกหนึ่งคือเขาจะวางของเอาไว้เพื่อขายแบบนี้เลยนะคะคือออกแนวรีสอร์ทอะคือถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณก็ไม่ต้องออกไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็สามารถจะเลือกซื้อของเขานี้ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ นี่จะเป็นมินิบาร์ตอนแรกพิมเปิดมาเฮ้ยนี่มันจะไซส์เต็มอยู่แล้วนะ <laughs> คือมันใหญ่มากนะคะคือแต่ละขวดอย่างบาลันไทน์นี่พิมว่าน่าจะไซส์เต็มได้แล้วนะคะแล้วก็จะมีป้ายราคาวางไว้ให้นะคะว่าอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง สำหรับฝั่งนี้ก็จะออกเป็นแนวโซนกาแฟนิดนึงโซนเวลาช่วงเช้านะคะก็คือจะมี ชาขิงนะคะ ชาเขียว แล้วก็มีกาแฟนะคะ decaf ไม่ decaf มีตรงนี้ให้ แล้วก็เปิดตรงนี้ปุ๊บจะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเขาก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ ตู้เย็นไซส์ดีนะคะ ไม่เล็กมากเกินไปนะคะ คืออย่างที่บอกแหละที่นี่มันออกแนวรีสอร์ทนะคะ เหมาะสำหรับแบบพาเด็กพาครอบครัวมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เขาจะค่อนข้างครบครันนิดนึงนะคะ มีกาต้มน้ำอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีกระติกน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ตรงพื้นที่ common area ที่ด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีออกจากห้องไปเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีเครื่องทำน้ำแข็งเราสามารถที่จะไป ตักน้ำแข็งเองได้เผื่อเราต้องการนะคะ เอาละค่ะมาถึงในส่วนของพื้นที่ตรงห้องพักบ้างนะคะ เข้ามาถึงเนี่ยฝั่งซ้ายมือก็คือจะเป็น ที่วางกระเป๋าก่อนเลย ซึ่งถ้าคุณเห็นมันปิดไม่ลงแบบนี้จริงๆมันปิดลงนะคะ นี่ยังไม่ได้แพ็คเต็มที่มาถึงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ ซึ่ง จำนวนช่องต่างๆเนี่ยคือมีเท่ากันกับเครื่องที่อยู่ในห้องน้ำคือเรียกว่าใช้สายเดียวกันเลยว่างั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นโซนโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งพิมชอบแบบนี้คือมันแยกเป็นสัดเป็นส่วนดีนะคะ คือมันทำให้ถ้าคนนึงอยากจะนั่งโซนนี้พักผ่อนก็นั่งไป อีกคนอยากจะทำงานนั่งใช้คอมพิวเตอร์อะไรก็นั่งไปนะคะ แล้วก็ที่นี่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ Wi-Fi ไม่ได้ต้องใช้ password นะคะ มาถึงก็ฟรี Wi-Fi ไปเลยอะไรเงี้ย คุณสามารถ connect ได้ทันที ไม่ต้องมาวุ่นวายเลยอย่างเงี้ยนะ บางโรงแรมนี่แบบว่าโหเยอะ ต้องมาขอ password อะไรกว่าจะ connect ได้พอดี check out ไปแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญมีกระจกตรงนี้ด้วย บางท่านอาจจะไม่อยากแต่งหน้าในห้องน้ำไงอาจจะอยากมานั่งแต่งหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ enjoy view ข้างนอกไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะนั้นนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะ ก็จะมี room service menu นะคะ เผื่อใครที่แบบอยากจะทานอาหารในห้องนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวโรงแรมนะคะ แล้วก็มี ดินสออะไรเงี้ยเขาวางไว้ให้ แต่พิมเองก็คิดว่าคงจะไม่ได้เก็บไปนะคะ ก็คงจะทิ้งไว้ที่นี่แหละ ถ้าห้องพักที่นี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าพิมถอยมาอีกทีนะ คุณอาจจะมองเห็นเงี้ยแล้วเห็นว่ามันเป็นธีมแบบออกแนวสีฟ้าขาวนะคะ ก็คือเป็นธีมทะเล เพราะอย่างที่บอกคือเจจูเนี่ยเป็นเกาะนะ เหมือนภูเก็ตเนี่ยนะคะ เพราะนั้นเวลาคนมาเงี้ยคือแบบออกแนวมาพักผ่อนนะคะ มุมนี้เป็นมุมหนึ่งที่พิมชอบมากๆเลย เพราะมันทำให้ดูแบบ มันดูสดชื่นมันฟ้าขาว คือมันไม่ใช่ธีมที่ที่บ้านเราจะแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บ้านพิมเนี่ยไม่ธีมนี้แน่นอนนะคะ ก็เลยชอบมากเลยสำหรับตรงโซนนี้นะคะ ที่ตรงหัวเตียงเนี่ยนะคะ จะมีกระดาษทิชชู่ให้นะคะ เผื่อตอนกลางคืน แล้วก็ที่นอนเขาค่ะ ห้องนี้เนี่ยเป็นเตียง king แบบที่ไม่ king ซะ100%นะคะ คือเป็นการเอาเตียงซิงเกิล2อันมาวางติดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูค่อนข้างใหญ่นิดนึง อย่างที่บอกแหละพิมพ์ว่าเขา setting สำหรับ Family นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เด็กอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะนอนอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ผ้าห่มเขา โอ้โห ที่นี่ผ้าห่มเขาแบบ นุ่มจริงๆ นอนแล้วไม่อยากลุกเลยนะคะ มันนุ่มมากๆนะคะสำหรับหมอนของที่นี่เนี่ยแม้จะไม่ใช่หมอน oversize นะคะ คือเป็นหมอนที่มี ความกว้างเนี่ยเป็นไซส์ปกตินะคะ แต่ก็ถือว่านุ่มมากทีเดียวนะคะ แม้จะไม่ได้แบบยวบเหมือนบางที่บางที่นี่แบบนอนแบบฟูบลงไปเลยนะคะ อันนี้คือยังมีความ firm อยู่บ้างนะคะ ยังมีความ firm อยู่บ้างแต่ว่านอนแล้วก็สบายจริงๆไม่อยากลุกเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะปลายเตียงพิมพ์ชอบ feature นี้สุดๆเลย อันนี้เนี่ยคือจะเป็นการแต่งบ้านลักษณะเหมือนของบ้านฝรั่งเลยค่ะ คือจะมีแบบเก้าอี้ปลายเตียงอย่างเงี้ยทำให้เวลาเราเดินเข้ามาจากห้องใช่ไหมคะเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยมาถึงเรามานั่งพักนี้ก่อนวางกระเป๋าก่อนปกติเนี่ยพิมจะเอากระเป๋าถือของพิมเนี่ยค่ะ วางตรงนี้เสมอเลยนะคะ เพราะนั้นมันค่อนข้างสะดวกบางทีเราไม่ต้องมานั่งเนี่ยบางทีพิมไม่ค่อยชอบวางของบน ตู้ทีวีอะไรเงี้ยพิมจะชอบวางของแบบบนเก้าอี้นุ่มๆมากกว่าเนี่ยค่ะอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบ perfect มากชอบจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับตรงหัวเตียงฝั่งนี้นะคะ คือฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่ง master นะคะ เพราะจะมีตัว control คือมีทั้งนาฬิกานะคะ มีวิทยุมีเนี่ยค่ะเป็นตัวควบคุมไฟทั้งหลายนะคะ คือสามารถที่จะปิดปิดเปิดเปิดอะไรจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเห็นไหมไฟตรงนี้ดับไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็คือสามารถกดจากตรงนี้ได้หมดเลยควบคุมได้หมด do not disturb หรือว่าจะให้เขามาทำความสะอาดห้องก็สามารถที่จะ กดที่ตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้สำหรับห้องเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้แต่ที่สุดยอดกว่านั้นก็คือตรงในส่วนของระเบียงนะคะ เพราะว่า มันมาเที่ยวตรงนี้เขาก็ต้องมาดูวิวกันนะทีนี้เนี่ยวิงฝั่งที่พิมอยู่เนี่ยนะคะ ฝั่งของพิมเนี่ยจะเป็นฝั่งที่หันหน้าเข้าหา กึ่งกลางของเกาะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หันหน้าเข้าหาทะเลนะคะของพิมพ์ออกแนว garden view ประมาณนั้นสำหรับ ตัวระเบียงเขาก็ไม่ใช่เล็กๆ คุณดูสิ พื้นที่นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเก้าอี้2ตัวโต๊ะ1ตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถจะออกมานั่งดื่มกาแฟตอนเช้า ดื่มโกโก้ตอนเช้าหรือแบบเนี่ยค่ะใช้เซตชาของเขาเนี่ยนะคะ กินได้โอ้ยดีมากเลย เป็นความรู้สึกที่ดีสุดๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนิดนึงนะคะนี่บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ห้องข้าง นะคะวันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ วันนี้ฟ้าเปิดสดใสนกร้องนะคะ อากาศดีแดดออกนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้คือขมุกขมัวนะคะ วันนี้นี่แบบสุดๆเลยนะคะดีมากๆ ก็อย่างที่บอกตรงนี้ของพิมเนี่ยจะเป็นแนว garden view นิดนึงนะคะ เอาล่ะ กลับเข้าไปในห้องกัน สำหรับค่าที่พักนะคะ พิมพ์ก่อนที่พิมจะมาเนี่ยพิมพ์ไป search ข้อมูลนะคะ ดูใน agoda.com อะไรเงี้ย ห้องพักที่โรงแรมชิลล่าเจชูเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ10,000 บาท ในช่วงที่พิมพ์ search เนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามอาจจะลองเช็คกับ เว็บไซต์ที่ปกติคุณ book เป็นประจำอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ ดูก็ได้ว่า ช่วงที่คุณจะมาพักเนี่ย ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะ คือโอเคใช้ได้มากๆนะสำหรับโรงแรมนี้คือถ้าพิมพ์ให้คะแนนนะ พิมพ์ว่าพิมพ์น่าจะให้สัก8เต็ม10เลยนะคะ คือติดตรงที่ห้องอาหารตอนเช้าเท่านั้นเอง ห้องอาหารอาหารไม่ขี้เหร่นะคะ อาหารอร่อย แต่ว่าคนค่อนข้างเยอะนะคะทำให้พอมาถึงเวลาช่วง สายๆนิดนึงอย่างเงี้ยช่วงที่คนเริ่มจะเยอะเนี่ยต้องต่อคิวนะคะต้องยืนรอคิวที่ด้านหน้าห้องอาหารเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบนะคะใครที่มีโอกาสมาเที่ยวที่เชจูก็อาจจะมาลองพักที่ชิลล่าโฮเทลดูนะคะก็ถือว่าใช้ได้มากๆค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิมต้องลาไปก่อนแล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะกระเป๋าแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่จะต้องกลับกรุงเทพแล้วค่ะแล้วเราพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ